ไฟต์นี้ผมมองว่าใครจะโดนน็อกแต่ไม่รู้นะว่าจะเป็นก้องธรณีหรือซุปเปอร์เล็ก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Life Skill อีกเช่นเคยครับก็ถือว่าใกล้เข้ามาสุดๆแล้วครับสำหรับศึก ONE ลุมพินีที่ หกสิบแปด เหลือเวลาอีกเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นเองครับสำหรับคู่ของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ากับทางด้านก้องธรณีซึ่งในคู่นี้ครับก็ถือว่ายังเป็นกระแสพอสมควรครับซึ่งต่างฝ่ายครับก็มี เอฟ ซี อย่างมากเหลือเกินครับสำหรับทั้งสองคนครับและในวันนี้เองครับแอดมินก็จะพาทุกท่านไปฟังบทวิเคราะห์บทฟันธงของบิ๊กบอสชาตรีที่ไลฟ์สดเมื่อวานครับว่าทางด้านบิ๊กบอสชาตรีนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับมวยคู่นี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับทางด้านบิ๊กบอสชาตรีบอกว่าผมได้ข่าวว่าวงพนันออนไลน์ตอนนี้ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเป็นต่อสิบต่อหนึ่งให้ทางด้านซุปเปอร์เล็กเป็นฝ่ายชนะแต่ผมดูออกนะครับว่าไฟต์นี้มันแน่นมากๆครับมันอาจจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ หรือ ห้าสิบห้า สี่สิบห้า หรือ ห้าสิบสอง สี่สิบแปด มันแน่นมากมันสูสีมากครับสำหรับผมนะครับซุปเปอร์เล็กชื่อดังระดับโลกแบบปอนต่อปอนสุดยอดจริงๆสำหรับซุปเปอร์เล็กแต่ก้องธรณีเขาก็เป็นนักมวยที่อาวุธอันตรายมากๆสายตาของก้องธรณีนั้นสายตาเขาไวมากคู่ต่อสู้โจมตีเขาไม่ค่อยโดนและเวลาที่เขาทำ counter attack มันอันตรายมากอาวุธคมหนักไฟต์นี้ผมมองว่าใครจะโดนน็อกแต่ไม่รู้นะว่าจะเป็นก้องธรณีหรือซุปเปอร์เล็กแต่ผมก็อาจจะผิดนะเพราะวงพนันเขาต่อซุปเปอร์เล็กสิบต่อหนึ่งแต่สำหรับผมประสบการณ์ดูมวยมาสี่สิบปีก้องธรณีมีสิทธิ์ชนะด้วยซ้ำไฟต์นี้ซุปเปอร์เล็กอาจจะได้สิบล้านคนต่อไปและนี่ครับก็คือบทวิเคราะห์ของบิ๊กบอสชาตรีในประเด็นที่ว่าซุปเปอร์เล็กหรือก้องธรณีจะเป็นฝ่ายชนะสำหรับไฟต์นี้ครับก็ถือว่าอย่างกระแสข่าวครับบอกว่าคู่นี้นั้นห่างชั้นกันสุดๆครับสำหรับแฟนมวยหลายฝ่ายที่มองว่ายังดูห่างชั้นกันสำหรับทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์เล็กหรือทางด้านก้องธรณีแต่ทางด้านบิ๊กบอสชาตรีนั้นก็ยืนยันนะครับสำหรับคู่นี้เองมันไม่ได้ห่างขนาดนั้นเลยครับมันแน่นและมันก็สูสีมากซึ่งอย่างทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นก็อย่างที่รู้กันดีครับว่าเขาเป็นระดับโลกแต่ทางด้านก้องธรณีนั้นถือว่ามีสายตาที่ดีและก็มีหมัดจังหวะสองนั้นที่คมกริบและก็หนักและอันตรายมากๆครับสำหรับ counter attack ของก้องธรณีซึ่งในไฟต์นี้ครับทางด้านบิ๊กบอสชาตรีก็ยังมองถึงเรื่องของการน็อกเอาท์เลยนะครับโอ้โหครับสุดยอดจริงๆครับไฟต์นี้ไม่รู้ว่าจะเป็นก้องธรณีหรือซูเปอร์เล็กแต่ทางด้านบิ๊กบอสนั้นเกริ่นขึ้นมาแล้วครับว่าคู่นี้มีการน็อกเอาท์แน่นอนครับซึ่งก็ยังได้ทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าทางด้านก้องธรณีไฟต์นี้มีสิทธิ์ชนะครับแต่นี่ครับก็เป็นความคิดเห็นของบิ๊กบอสชาตรีครับทางด้านบิ๊กบอสก็ยังบอกอีกนะครับว่าไม่รู้นะบางทีผมอาจจะผิดก็ได้แต่ความคิดเห็นของบิ๊กบอสชาตรี ในประสบการณ์ที่ดูมวยมา สี่สิบ ปีครับ ก็ถือว่าสุดยอดครับสำหรับบิ๊กบอสชาตรีครับในการวิเคราะห์แล้วก็ตีประเด็นออกมาเป็นแผ่นๆให้เห็นเลยครับว่าจุดที่วิเคราะห์นั้นเป็นอย่างไรทำไมถึงมองว่ามันไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นครับอย่างไรก็ดีครับสำหรับคู่นี้ครับแอดมินขอวิเคราะห์ทิ้งท้ายหน่อยครับทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าในการขึ้นชกในกติกามวยไทยสามไฟต์หลังครับไม่ว่าจะเป็นการชนะน็อกเอาท์นาบินอานานในยกที่หนึ่งและก็ชนะ ที เค โอ ในการสับศอกแตกแบบไม่มีที่เย็บทาเกียคาริลอฟและต่อมาครับเป็นไฟต์หยุดโลกซูเปอร์ไฟต์เจอกับทางด้านรถถังจิตเมืองนนท์และก็ชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์ครบสามยกครับและไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวครับในการป้องกันแชมป์กับทาเครุเซกาวะในการต้อนรับนักชกอดีตแชมป์เก่ารับน้องใหม่เข้าศึก ONE Championship ครับด้วยการเอาเข็มขัดไปเป็นประกันครับสำหรับการผ่านงานของซุปเปอร์เล็กครั้งนี้และก็จัดการในด้านทาเครุอยู่หมัดเลยครับสำหรับวันนั้นซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าสำหรับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าสำหรับสามไฟต์ย้อนหลังในกติกามวยไทยของเขาไม่ว่าจะเป็นการเจอกับนาบินอานานหรือเจอกับทาเกียคาริลอฟหรือแม้แต่รถถังจิตเมืองนนท์ซึ่งทำให้เห็นแล้วครับว่าสไตล์การชกกติกามวยไทยของซุปเปอร์เล็กนั้นไม่ได้ถอยกินเหลี่ยมกินทรงเลยครับซึ่งสามไฟต์ครับเห็นได้ชัดว่าไม่ปักหลักก็เป็นฝ่ายที่เลือกก่อนในการโจมตีการออกอาวุธสำหรับซุปเปอร์เล็กซึ่งการออกอาวุธที่รวดเร็วและก็ว่องไวครับเป็นฝ่ายที่เลือกก่อนทำให้คู่ต่อสู้นั้นยากต่อการออกอาวุธมากๆครับสำหรับซุปเปอร์เล็กเหมือนไฟต์ที่เจอกับทางด้านนาบินอานานครับโอ้โหแทบไม่ได้หายใจเลยครับทางด้านซุปเปอร์เล็กเองกระหน่ำเข้าไปที่รุ่นน้องอย่างนาบินซึ่งก็หาทุกวิถีทางครับไม่ว่าจะเป็นการเตะตัดขาหรือว่าเข้าไปล้วงลำตัวสุดท้ายก็เป็นผลสำหรับการที่ซุปเปอร์เล็กนั้นเป็นฝ่ายเลือกโจมตีก่อนครับและไฟต์ต่อมาครับกับการเจอกับทาเกียคาริลอฟซุปเปอร์เล็กนั้นก็เหลาศอกมาจากบุรีรัมย์เลยครับสับสเละเลยครับสำหรับไฟต์นั้นเรียกได้ว่าหาที่เย็บแทบไม่เจอครับซึ่งสไตล์ของซุปเปอร์เล็กครับไม่มีการถอยกินเหลี่ยมกินทรงครับเดินชนอย่างเดียวครับบีบทางด้านทาเกียทาเกียคาริลอฟชนิดที่ว่าแทบไม่ได้หายใจเลยครับและก็ไฟต์ต่อมาครับเป็นการเจอกับรถถังจิตเมืองนนท์ครับโอ้โหทางด้านซูเปอร์เล็กเองครับก็ยืนปักเหมือนที่เจ้าตัวบอกในบทสัมภาษณ์ว่าเจอกับมวยหมัดอย่างรถถังนั้นจะทำยังไงให้เขาออกอาวุธยากทางด้านซูเปอร์เล็กก็บอกนะครับว่าใช้มือทั้งสองข้างนะครับแตะมือของรถถังเอาไว้ครับไม่ให้รถถังต่อยหมัดเวลาง้างมันก็ยากมันจะเก้งจะก้างครับและนี่ครับก็คือวิธีการขวางหมัดไม่ให้รถถังออกหมัดได้ถนัดถนัดของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับซึ่งไฟต์ที่เจอกับรถถังครับก็ออกแนวปักหลักปักฐานตั้งรับใกล้ๆครับสำหรับซุปเปอร์เล็กซึ่งก็ถือว่าเป็นการแก้เกมที่ดีครับสำหรับซุปเปอร์เล็กในการเจอกับรถถังในการแก้โจทย์ที่ว่าเจอกับมวยหมัดหนักๆทำยังไงไม่ให้เขาต่อยครับ และก็ไฟท์ที่เจอกับทาเครุเซกาวะในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับก็ถือว่าเปลี่ยนสไตล์ไปอีกสไตล์หนึ่งเลยครับเหมือนที่ดิมิเทรียสจอห์นสันครับดูคลิปการชกของทั้งสองคนครับก็บอกว่าทางด้านซุปเปอร์เล็กใช้ลูกสไตล์ประมาณผสมประสานครับการใช้มวยสากลกับมวยไทยเข้าด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นหมัดแยบก่อกวนครับแล้วก็สาดด้วยแข้งครับถือว่าครบเครื่องจริงๆสวยงามมากๆประยุกต์มวยไทยเข้ากับกติกาคิกบ็อกซิ่งแบบแนบเนียนสุดๆครับสำหรับไฟท์ที่เจอกับทาเครุเซกาวะครับส่วนทางด้านของก้องธรณีครับสามไฟต์ย้อนหลังครับชนะน็อกเอาท์ยกสามภาซาอามานีปัวแล้วก็ชนะคะแนนซารีฟมาซอริเอฟและก็ไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวครับในการคว้าสัญญา ONE ใหญ่การชนะคะแนนเจ้าเสือใหญ่มอกรุงเทพธนบุรีหรือเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นั่นเองครับซึ่งหลักๆครับจุดเด่นของก้องธรณีครับนั้นคือพลังหมัดซ้ายและก็หมัดจังหวะสองหมัด counter attack ของเจ้าตัวที่เรียกได้ว่าเปรี้ยงเดียวผ่านเปรี้ยงเดียวไม่ฟื้นเปรี้ยงเดียวไม่เหมือนเดิมเหมือนที่บิ๊กบอสชาตรีบอกครับสำหรับอาวุธของทางด้านก้องธรณีและก็อีกลูกที่น่ากลัวนั้นก็คือลูกศอกสับของเจ้าตัวครับถือว่าทำได้ดีมากๆแต่ถ้าจะพูดถึงสไตล์การชกครับสำหรับสามไฟต์ย้อนหลังครับทางด้านก้องธรณีนั้นถ้าเกิดว่าเจ้าตัวได้เดินและกระหน่ำหมัดซึ่งมันอันตรายต่อคู่ต่อสู้มากๆครับเวลาโดนนี่คือจุดเด่นของก้องธรณีถ้าจะให้เปรียบเทียบก็คล้ายๆกับรถถังนะครับเพราะว่าหมัดของเจ้าตัวนั้นหนักจริงๆครับสำหรับก้องธรณีและเวลาเจ้าตัวตั้งรับครับเรื่องของสายตาก็เป็นชั้นเลยครับหลบเสร็จแล้วโต้อาวุธหนักๆด้วยพลังหมัดเปรี้ยงเดียวผ่านเนี่ยนี่คือลูกเด่นของทางด้านก้องธรณีครับซึ่งในไฟต์นี้ครับแน่นอนครับต้องมีคนเปิดก่อนอย่างแน่นอนครับซึ่งจะยืนใกล้ๆไม่มีใครถอยอย่างแน่นอนซึ่งแอดมินมองนะครับว่าไฟต์นี้ทางด้านซุปเปอร์เล็กมาเต็มร้อยน่าจะเป็นฝ่ายที่ชิงเลือกออกอาวุธก่อนอย่างแน่นอนครับทางด้านซุปเปอร์เล็กคงไม่รอให้ก้องธรณีนั้นออกอาวุธได้ถนัดถนัดอย่างแน่นอนและทางด้านก้องธรณีครับน่าจะมาแบบเปรี้ยงเดียวผ่านมั่นใจมั่นใจตามสไตล์ของเจ้าตัวเดินได้ถอยได้รับเป็นก็อาจจะเห็นไฟต์นี้ครับทางด้านก้องธรณีนั้นรัดกุมมากหน่อยครับซึ่งก็อย่างทางด้านก้องธรณีบอกนะครับว่าทางด้านซูเปอร์เล็กขึ้นเวทีมานั้นน่าจะกระหน่ำเจ้าตัวอย่างแน่นอนซึ่งในไฟต์นี้ครับแน่นอนครับมาแก้กันยกต่อยกทีต่อทีต้องมารอดูครับว่าสตาร์ทแรกใครจะเป็นคนเลือกก่อนผู้ที่เลือกก่อนนั้นอาจจะได้เปรียบแต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนครับเพราะว่าจังหวะสองนั้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลยก็เป็นได้ครับสำหรับไฟต์นี้ก็ถือว่าสำหรับไฟต์นี้ครับอาจจะเป็นไฟต์ที่ห้ามกระพริบตากันเลยทีเดียวครับเกมอาจจะเปลี่ยนได้ทุกเมื่อครับแต่สำหรับไฟต์นี้ครับส่วนตัวของแอดมินครับถ้าให้เลือกชอบและให้เลือกอยู่ครับก็คงจะเลือกทางซุปเปอร์เล็กอย่างแน่นอนครับสำหรับไฟต์นี้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างครับดูเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดถ้าจะเกิดว่าเป็นภาษา ห้า สี่ สาม สอง แล้วครับมีโอกาสได้ออกตัวมีโอกาสได้ปล่อยของกว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาษาไก่ชนครับแต่งแผลกินไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวรอเกมจบค่อยมาเรียกผมก็ได้ครับแต่อย่างนี้นะครับผมถ่ายรูปไว้ทุกคนครับ <laughs> แล้วพี่ๆล่ะครับ มาถึงตอนนี้ดูเนื้อตัวทุกสิ่งทุกอย่างประกอบ มีความคิดเห็นอย่างไรครับสำหรับคู่นี้ซุปเปอร์เล็กหรือก้องธรณี ใครที่จะมีโอกาสเข้าวินมากกว่าครับสำหรับคู่นี้อย่าลืมคอมเมนต์และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ